Beautiful life, one touch and I ignite.
รถยนต์ทุกคันไม่มี
สวัสดีครับ ผมชื่อว่า โซนักบินพารามอเตอร์ วันนี้ผมมาถ่ายช่องกับ พี่ผมนะครับมาแล้ววันเนี้ยตัวเล่นสุดฮอตเลย แบบฮอตจริง ๆ แบบเก่าตั้งแต่ยุค เก้าสิบ
คนละยุคหรือเปล่า
เอาจนล้อดิฟเลยครับ ไปดูกันบัดนี้ไปดูกัน
คนละคนคนคนละยุคหรือเปล่าวะ
เออ ใช่ใช่ยุคนี้แหละยุคนี้แหละ
ยุคไหนก็ได้ดิงง
ไป มาลองเริ่มต้นกัน
เอ้าก็ต้องโง่เพื่อให้ทุกคนเขาสบายใจ
นะเดี๋ยวนะขอตั้งท่าก่อน
ตั้งไข่แล้วมึงเนี่ย เฮ้ยแม่บังอ่ะ ขออยาก
Con con feel con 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 con.
ไปก่อนเอ้ย ไอ้ลูกกัน เนี้ย มีการหลังตอนที่ถูกต้องละ
หลังตู้ ไม่
อะไรอะไรกูไม่เกี่ยวไอ้ไม่เกี่ยว
Fuck you.
ไอ้ไอ้ fuck you เอาเอา fuck กลับอ่ะ
Fuck you.
ไอ้ไลฟ์โทรอยู่นะเอาวิดีโอจริงด้วยนะ
I want to set you.
What the
บอกแล้ว